สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาตามล่า Entity Zero กันนะ Entity Zero เนี่ยโผล่ครั้งแรกในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ปี สองพันสิบสอง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโผล่มาใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า ใน พี ซี นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถในการทำลายเลมในคอมของคุณนะ แล้วก็ทำให้คอมของคุณเนี่ยรวนได้เลยนะครับ พลังของเขาก็นะมีพลัง superhuman ครับผมสามารถบินได้แล้วก็ใส่โค้ดตกแต่งโค้ดเองได้ เปลี่ยนแปลงโค้ดในเซิร์ฟของคุณนะ Entity Zero เนี่ยโผล่มาก่อน Entity สามสาม นะ Entity สามสาม โผล่มาในปี สองพันสาม นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Entity Zero เนี่ยโผล่มาก่อนปีหนึ่งนะ มาครับผมใส่ Seed ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ตัวเลยนะ ไป ไปดูกันเลย ดูซิว่าเราจะเจอกับ Entity Zero หรือเปล่า ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่ามาตามล่าเล่นขำๆเลยกัน ถ้าไม่เจอคลิปนี้ก็ไม่ลงอ่ะ <laughs> ตึ๊บ แล้วก็ปั๊บ โอ้ พอดีเลย ผมจะขุดหิน โอ้ creeper วันนี้อากาศก็ร้อนอีกตามเคยนะครับ ร้อนมากเลยอะฝนไม่ตกเลยท่านผู้ชม ขอคราฟก่อน นี่ ที่ขุด ได้ถ่านมาสิบชิ้นครับ แล้วก็ เอ่อ ท็อตสีแดงเหรอ อีกแล้ว ท็อตสีแดงอีกแล้ว แบบนี้ตลอดเลย เวลาตัวอะไรจะโผล่มาต้องมีทศโผล่มาด้วย ตั้งแต่ Herobrine แล้ว โอ้ ซอมบี้ นายเป็นคนวางทศหรือเปล่า ใช่ไหมเฮ้ย creeper ระเบิด เฮ้ย ตอนแรกผมคิดว่า creeper อยู่ทางนู้นอยู่ตรงนู้น โอ้ยเฮ้ย หน้าจอสั่นเลย อะไรเนี่ย โดนเล่นแล้วไหมเนี่ย โดนแฮกแล้ว อย่าทำลายมือถือฉันเลยนะ เจ้า Entity Zero ขวานนิดนึง ขวานอันเดียว เพื่อจะเอาตัดไม้แบบรวดเร็วทันใจยังไงล่ะ ไป ออกเดินทางกันต่อ โอ้วัว ขอฟันหน่อยฮะ ฟันหน่อยนะครับ ฟิงฟิงตาย ไก่ โอ้มีลูกด้วยไม่ฟันกันนะ ไม่ฟันแบบนี้ ฟันหมูแทน อืม ตอนนี้อาหารเราก็น่าจะพอนะ ไปไหนเล่า โอเค ไป โอ้ ตรงนี้ก็มีถ้ำอย่างนั้นเหรอ สำรวจถ้ำดีไหมเอ้ย ตกใจปึ้ง นี่นี่หน้าจอสั่นแล้ว ดูดิ เป็นไรวะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วต้นสีแดง อะไรอ่ะ ไมค้าของผมมีอะไรเนี่ย ไมค้าผมโดนแฮกด้วยไง ชอบเจอจริงต้นสีแดง เอาเฮ้ย อันเดียวไม่พอมาสองอันด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้มันมีอันเดียวนะ อีกอันนึงมาจากไหนวะ ลองพิมพ์ดาวไหม Entity Zero กระจอก ไม่เห็นมีเอ้ย อะไรเดินอยู่ ดูดิ อะไรเดินอยู่ เห็นไหมตาแดงๆอ่ะ เผาก่อน นั่นไงนั่นไงผมเจอแล้ว Entity ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยที่ตรงนั้นเป็นเหมือนเป็นไม้กางเขนด้วยนี่นี่มันเดินอยู่นะนี่เห็นไหมไหม ใช่ไหมมองไม่ชัดเลยอ่ะแสงมันน้อยอ่ะ กล่องตกไปเหรอ แย่แล้ว ไม่เป็นไรลงไปเลย เฮ้ย creeper อย่ามา อืม ระเบิดดิกระจอก ได้ดาบมาแล้ว เฮ้ยจริงด้วยว่ะ Entity Zero ต้องไปฆ่ามัน ย่องย่องย่อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนละเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันเดินอยู่มันเดินอยู่มันเดินเหมือนมดปกตินะ เนี่ยมันเดินเหมือนพวกซอมบี้แบบเนี้ยเดี๋ยวผมขอตีซอมบี้ก่อน มันเรียกซอมบี้มาเหรอ เฮ้ยโอ้โหแมงมุม แมงมุมก็ตาสีแดงนะ เออ เฮ้ยนี่พวกนี้มันมาขัดขวางอ่ะ ข้ามก่อน นี่เจอเจอแล้วจ้ะเฮ้ยมันมองหน้าเราด้วย เอ้า อะไรอ่ะมันหายตัวไปแล้วอ่ะไม่ทันได้ทำอะไรเลยมันเห็นเราแล้วท่านผู้ชมมันก็เลยหายตัวไป โอ้หายตัวแบบไม่ธรรมดาด้วยฟ้าผ่านะตึง เดี๋ยวขอขุดเหล็กด้วย ผมจะทำดาบเหล็กด้วย มีแต่ skeleton และแมงมุมเฮ้ยอย่ายิงมา เดี๋ยวคอยขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่ง เอ้ย อืมอืม จะเอาเหรอจะเอาเหรอโอ้โหได้หมวกทองมาฮะ โอ้ยเชี่ยนี่แมงมุม มาดิ อืม โอ้เหล็กเยอะเลยฮะ เอ้ย skeleton เอ้ย เดี๋ยวขอรอก่อนท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมันลงมาแล้ว โอ้ยผมตายโถเอ้ย ผมโคตรเกลียดเลย skeleton เนี่ย เกลียด ถ้าถ้าคุณดูถามว่า ถ้ามีใครถามว่าผมเกลียดอะไรที่สุดในเกมไหมครับ เกลียด skeleton ผมจะตอบทันทีแล้วว่าเกลียด skeleton เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย ที เอ็น ที มาไงวะ เห็นไหม โอเค ว่าจะเดินมาได้นะฮะ ผ่านพวก monster มาเยอะเลย อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันดาบผมนี่ เอาดาบผมคืนมา นี่แน่ เอามา เอามา ทำไมเราไม่ไปเอาขวานวะ แบบนี้ก็สู้มันไม่ได้แน่นอน ไอ้ creeper โอ้ลาวาอีกด้วย ตายซะ creeper เจ้าโง่ อืม ตูม อืม monster อย่างเยอะอะบอกเลย เวอร์ชันเนี้ย monster เยอะมากนะครับ อืม ตายไป โดนลาวา อะไรมองอะไร มองอะไร อย่ามาแตะตัวฉัน อย่ามาแตะตัวกู ฉันเองก็กลัวหมดแล้ว <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย อืม เฮ้ย ไม่นะ ขวานผมพัง โอ้ย creeper วิ่งมาเลยอ่ะ เฮ้ย กูตายแน่เลย อย่านะ creeper เอ้ย นี่ดาบดาบดาบ อืม กูได้ดาบขึ้นมาแล้ว ไปไปจิ้วจิ้วจิ้ว โอ้ย โชคดีนะที่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำอ่ะ ตูม ตัวผมแตก แล้วผมจะตายอีก <laughs> นี่คือปัญหาในการเอาชีวิตรอด creeper มันมาอีกแล้ว monster มันเยอะเกินไป ไม่อยู่แล้วเว้ย เชิญอยู่คนเดียวไปเถอะ เจ้า creeper หน้าโง่ เผาเลย เผาเหล็กตรงนี้แหละ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ เมื่อกี้ผมเจอกับ Entity Zero นะ ซึ่งอยู่ตรงถ้ำตรงนั้นเลยนะครับ คือผมเห็นตั้งแต่แรกแหละผมตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ เป็นแมงมุมนะ แต่ว่าแมงมุมเนี่ยตัวสีดำแล้วก็ดวงตาสีแดง แต่พอมองให้ชัดเนี่ยไม่ใช่แมงมุมนะครับ มันคือ Entity Zero นั่นเอง โอเค เราได้เหล็กมาแล้วนะครับ สามอันเดี๋ยวผมจะ craft เป็นนี่เลยนะครับ ดาบเหล็กผมจะไปฟันใส่ Entity Zero มาสิ Entity Zero ฉันจะฟันใส่แก ให้ขี้แตกขี้แตนไปเลย เอาโล่ไหม โล่เอามาก็ดีนะ ป้องกันเนี่ย ป้องกันพวก monster โอ้ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นระเบิด ที เอ็น ที นะฮะ เอ้ยเฮียซอมบี้ ตกใจหมดเลย อยู่ๆ monster แม่งก็โผล่มาจากไหนไม่รู้อะอยู่ๆแม่งก็โผล่มาข้างหลังอะอะไรวะ Entity Zero มึงแกล้งกูใช่ไหม อย่าให้กูเจอมึงอีกรอบมึงเถอะกูจะฟันให้มึงเนี่ย ตัวแตกไปเลย เฮ้ย ท่านผู้ชมผมเจอไม้กางเขน ไอ Entity Zero ทำแน่นอนดูดิ ไม้กางเขนสีขาว ขโมยเลย โอเค Entity Zero จะโผล่มาไหม ฉันจะฆ่าแก โผล่มาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮียเกือบเดินตก จะเดินตกเขาแล้วอ่ะ ตอนแรกที่เราเจอมันโผล่ในถ้ำนะ หรือว่าเราต้องลงถ้ำเหรอ ในถ้ำที่มันแคบอ่ะ และ monster เยอะด้วยผมไม่กล้าลงแล้ว เฮ้ย อีกแล้ว Entity Zero มันทำอีกแล้วท่านผู้ชมดูดิ ไม้กางเขนลอยได้ โคตรเจ๋งเลย เจ๋งหรือว่ามันเจ๋งมันน่าชื่นชมไหมเนี่ย นี่ตีออก โอ้กระตุกอีกแล้วท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยกูตกใจแกะ <laughs> เหี้ยกูตกใจแกะยังสีขาวเหมือนกันไง ก็นึกว่า Entity Zero โผล่ข้างหลัง โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำอ่ะ โผล่มาดิ โอ้เหี้ย creeper อีกแล้วกูโคตรเกลียดเลย สองตัวด้วยนะ มาดิ ผมมีโล่แล้ว ไม่กลัวหรอกครับ ระเบิดเลย น่ะ คนมีโล่ก็งี้แหละ ก็ โอ้ skeleton อีกแล้วเหรอ ไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปบอกเลย อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ยเฮียโดน ยิงโดนด้วยนะ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ น้ำตกท่านผู้ชม ผมเจอน้ำตกใน Minecraft เนี่ย เนี่ย อ๋อเล่นน้ำเลย ร้อนๆ สร้างเพื่ออยู่อาศัย เฮ้ย Entity Zero มันมาแล้วว่ะ อยู่ไหนวะ ทำไมผมหามันไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนวะ ดูดิมันเขียนโค้ดอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม เชย ต้องรีบสร้างบ้านแล้วแหละ สร้างตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็โอเคอยู่อะ ไม่พออะเอานี่เอาบล็อกมันมาสร้างบ้านเลย เฮ้ย ซอมบี้ ไป เกะกะ ไอ้บ้าเอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้อะซอมบี้ เฮ้ย เฮียใจเย็นซอมบี้เลือดเหลือหลอดเดียว มึงล้อกูเล่นแน่ๆ กูจะไม่ตาย กูจะไม่ตายที่นี่เด็ดขาด กูจะไม่ตาย <laughs> ตายอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องใช้มีดแล้ว ไปไหนแล้ววะ เอ้า โว้ย ทำไมจมน้ำแบบนี้ มันหายไปไหนแล้ววะ มันล่อเราตกน้ำท่านผู้ชม เฮ้ย บวก ต้องเดินไปเอาของใหม่อ่ะ ของอยู่ตรงนู้นอ่ะ เดินไปไกลเลยท่านผู้ชมเอ้ย ยี่ซอมบี้โคตรเยอะ ไป ชิวชิว แย่แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว ห้ามตุยนะเพื่อน เดินไป อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว โอ้ยอย่างน้อยซอมบี้มันก็ไปแล้ว มา อยู่ไหน Entity Zero ออกไปดิ ไม่ออกมาแล้วไม่โผล่มาแล้วอ่ะ ชอบโผล่มาตอนที่เราไม่มีของนะ ไม่มีดาบเลยเนี้ย เฮ้ยเจอหมู่บ้านว่ะท่านผู้ชม อยู่ที่หมู่บ้านดีกว่าผมว่า เฮ้ยเจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอกูแน่ Entity Zero อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหายตัวไปอีกไหมเนี่ย นั่นไง มันมองหน้านี่ผมรู้เลยมันจะหายตัวไป ไม่ทันได้ฟัน คือมันโผล่มันชอบโผล่มาตอนแบบเนี้ย เราอยู่น้ำด้วยอ่ะ แล้วมันเดินไปหามันช้า ไปถึงตรงนั้นมันก็มันก็หายตัวไปแล้วดิ มันไส้ว่ะไอ้แมวขาวน่ารักดี อยากฟันมันอย่างแรงนะเนี่ย อยากฟันมันอะ โผล่มาอีกทีดิ อยากรู้ว่า Entity Zero เนี่ยเราสามารถที่จะฟันใส่ตัวมันได้หรือเปล่า หรือฟันไม่ได้ กระดาษเช็ดขี้กูเก๋ที่สุดเลย แต่ว่า ก็ไม่ได้เก๋ขนาดนั้นนะ ผมเกลียด skeleton มากกว่า สวัสดีครับ เอ่อในนี้น่าจะมีกล่อง โอ้โหทอสสีแดงแล้ว <laughs> Entity Zero มันโคตรหยามเราเลยอะ ที่ทำยา อยากเล่นต่อนะ แต่ว่ามือถือผมแบตจะหมดนะฮะ ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตามล่ากันต่อนะเซิร์ฟนี่แหละ กลับได้ที่เซิร์ฟนี้มันยังเล่นได้นะ ถ้ามันเล่นไม่ได้ก็ต้องสร้างเซิร์ฟใหม่ โอ้ยตรงนี้เป็นป่า jungle ด้วยฮะ มีกล่องไหมครับ ไม่มี งั้นเราขออยู่ที่นี่ก่อนนะ อาศัยที่นี่ก่อนแล้วกัน มีเตียงนอนด้วย วันนี้ก็ไปแล้วครับ แล้วเจอคลิปหน้านะ เดี๋ยวมาตามล่าต่อ